ก็คืนนี้เป็นคืนวันที่ 19 มกราคมนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่างานวัดสะพานสูงนะมีอะไรบ้าง คนก็ยังน้อยอยู่ นะครับ 19 ก็มีของเริ่มมากันละ ของ แต่เราส่วนมากจะเน้นของกินในร้านขายน้ำ ขายเสื้อผ้า 10 บาทเท่านั้น ไส้กรอก กิน น้ำลำไย <laughs> เขียว ก็มีร้านยังไม่มาอยู่นะพรุ่งนี้คงมาละ แมลงทอด <laughs> แมลงทอดไส้กรอก
ผมก็ได้ดีกับเมื่อวาน
ก็ คืนนี้มีหนังนะมีฉายหนัง กลางแปลง
ไม่อันนั้น ไปได้ยัง อ๋อเดี๋ยวนะ ผมได้
ก็คือแมลงทอด ไข่ด้วย ลูกกรอกลูกชิ้น อะไร <laughs> ไม่ขายเรียก อะไร ขายอะไรลูกชิ้นเหรอ อ๋อลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาระเบิด
ปลาระเบิดด้วย
มีระเบิดด้วย
ลูกละ 20 บาท
ด้วยไหมคะ ใช่ เอาไหมคะ
ข้าวโพด เดี๋ยวไปโปรโมทให้
แม่น่ากิน สตรอเบอรี่เลยหมอเล็ก
เฮ้ยมีสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ทำอะไร
25 บาทเลยนะ
อ๋อแพ็คละ20เดี๋ยวมาดูนะแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
เยอะแล้วนะ ไปทอดนี่ไหมแน่นอน นั่นนะโอ้โห นะครับเป็นอะไรที่แน่นอนสำหรับหอยทอด <laughs> น่ากินนะ น้ำอัดลม โค้กเป๊ปซี่น้ำตาลสด อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวโอ้ว้าว สวัสดีครับขายอะไรจ้า ปอเปี๊ยะ น่าสนใจ เดี๋ยวไปลงโซเชียลให้ ลูกชิ้น โอ้ว้าวหอยทอด นะฮะ มีอีกหลายร้านนะแต่เขายังไม่มาขาย นะก็ งานจริงมันวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้น่าจะคึกคัก คนก็ยังน้อยๆสำหรับคนที่ชอบ เดินแบบคนไม่เยอะนะครับแนะนำวันนี้เลย นะมีของแบบ ของกินแบบเก็บไว้กินได้ด้วย นะครับอะไรต่ออะไร กะละแม ตรงนี้ก็มีร้านนั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้เป็นข้าวต้มอ๋อมีคนถามร้านข้าวต้มปลานะข้าวต้มปลามาละ น่าสนนะ เดี๋ยวจัดข้าวต้มปลาก่อนดีวะ หอยทอดหอยทอดเยอะ <laughs> หอยทอดนี่เป็นหลักเลย นะครับ ก็ร้านนู้น นกทอดนกทอด ไฟลุก โอเคนะก็เดินมา รู้สึกว่าอยากกินหลายร้านแล้วเดี๋ยวจัดก่อนดีกว่านะครับมาเดินดูกันได้เลยตั้งแต่คืนนี้นะ ตอนนี้ยังไม่มามาพรุ่งนี้แน่ โอเคนะฮะ คนยังน้อยอยู่ นะคนไม่เยอะไม่พลุกพล่าน คือวันนี้มีหนังกลางแปลงแต่วันพรุ่งนี้จะมีการแสดงมีดนตรีนะ แต่พี่มาดูหน้ามีวงแฮมเมอร์ด้วย <laughs> เพลงเพื่อชีวิตสมัยก่อน ขนมเนี่ย โอเคขนมเขาเรียกอะไรขนมถังแตก โอเคลูกชิ้นลูกชิ้นเยอะอยู่ ครับครับ นู้นอีกเพียบเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวจบตรงนี้นะประมาณนี้ โอ้โห คือรู้สึกหิวซะแล้วเนี่ยน้ำอัดลมนะ อ๋อขอบคุณครับ ตังหล่นไป <laughs> 5 บาท ดีนะเก็บมาคืนด้วย โอเคนะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนอยากกินแล้ว